นี้นะคะก็เป็นการลงพื้นที่มานะคะของท่าน นายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีนะคะ ท่านประเสริฐบุญประสบนะคะ ก็แจกหน้ากากอนามัยนะคะต่างๆ ซึ่งใน หน้ากากอนามัยนะคะ ก็จะมีในส่วนของ รายชื่อต่างๆที่จะติดต่อนะคะ ในระหว่างที่รอรถนะคะ เราจะได้พบปะกับท่านนายกสักนิดหนึ่งนะคะ ท่านนายกคะวันนี้ลงพื้นที่มาเพื่อที่จะแจกหน้ากากอนามัยที่มีรายชื่อด้วยใช่ไหมคะสำหรับการติดต่อค่ะ
ครับ สวัสดีครับชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับผมประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรี นครสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ เรามารณรงค์ต่อสู้โควิดกันในอีก มิติหนึ่งนะครับ คือเราเป็นห่วงว่าคนมาจากกรุงเทพนะครับที่ไม่ได้ลงทะเบียน อาจจะหลงเข้ามาในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ เราก็เลยทำเอาแมสนะครับแล้วก็ใส่ถุงติดสติกเกอร์ ที่สติกเกอร์ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีชื่อประธานชุมชนอสม. ครอบคลุมทั้งพื้นที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี หากท่านนะครับพบ เจอท่านก็สามารถจะพบเจอคนที่มาจากต่างถิ่นนะครับท่านก็สามารถที่จะ แจ้งกับประธานชุมชนหรืออสม.ในพื้นที่นะครับเป็นการช่วยกัน เรา ทำกิจกรรมอันนี้มาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมก็มองว่าคนน่าจะมาจากกรุงเทพเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเรา จะต้องมาประชาสัมพันธ์ ให้ทุกคนได้เห็นได้รับรู้นะครับว่า ในพื้นที่ยังมีอสม.ยังมีประธานชุมชนคอยดูแลอยู่นะครับ แล้วเมื่อท่านเห็นท่านพบนะครับแจ้งอสม.กับประธานชุมชน แล้วอสม.กับประธานชุมชนก็จะไปช่วยดูแลท่านนะครับ โดยให้คนที่มาจากต่างพื้นที่กักตัว 14 วันนะครับ ในการกักตัว 14 วันเราก็จะมีถุงยังชีพ นะครับจากกองสวัสดิการไปให้ ท่านก็ช่วยดูแลนะครับแล้วอสม.ประธานชุมชนก็จะช่วยดูแลท่านในอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ ชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้ามาสู่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีของเรานะครับ แต่ท่านจะต้องปฏิบัติตามนะครับ คำสั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเห็น เงื่อนไขที่เราจะต้องช่วยกันดูแลนะครับว่าทุกคนที่เข้ามาจะต้องกักตัว 14 วัน เราก็จะมีถุงยางชีพ เราก็จะมีแมสนะครับให้ท่าน อยู่ในพื้นที่เราอย่างมีความสุข 14 วันนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับทีมงานเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ทีมงานสท.ก็มาช่วยกันรณรงค์นะครับถือว่า เรา ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ ช่วยกันทำอย่างเต็มที่นะครับเพื่อเป็นการต่อสู้กับ โรคติดเชื้อ โควิด -19 ตัวร้ายนี้นะครับเราจะจับมือและก้าวไปด้วยกันด้วยวิสัยทัศน์ของ เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับมีธรรมาภิบาล ทำงานเพื่อประชาชน ด้วยความจริงใจนะครับก็ อยากจะให้ทุกคนนะครับรณรงค์มาช่วยกัน